สวัสดีครับพ่อพาไปเที่ยววันนี้นะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี ถูกแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับ เราเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าลูกจะต้องการเราแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เราจึงอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความสุขที่อยู่กับลูกให้นานๆ เราได้พาลูกไปออกแคมปิ้งกางเต็นท์ เล่นน้ำดูช้างทำอาหาร ขับ ATV วันนี้เรามากันที่ วังโพแคมปิ้งอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คลิปตัวอย่างของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาจริง ๆ กันเลยดีกว่า ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ กดตรงนี้นะครับ โอเค กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปเราจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปตามตัวเต็มกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ
อย่าบอกแล้วว่าเช้าวันเปียกหมดเลย ใช่นี่นับแล้วเสื้อนับแล้วจ้ะ
เนื้อแดดเดียวสุกมาแล้วหรือเปล่า
โอ้ยแมงเยอะแท้ว่ะ
เธอว่าแหนมสุกไหม
ไม่สุก
ไม่สุกแล้วเธอว่าคิดว่ามันมีพยาธิไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะเพราะว่า
มันผ่านการต้มมาแล้ว
<laughs> บ้าแล้วบอกไม่สุก มันผ่านการต้มยังไงวะ โอเคครับ หลังจากที่เรากินข้าวกินปลาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาคุยกันหน่อยนะครับ วันนี้พ่อหนึ่งพาลูกๆมาที่วังโพแคมปิ้ง อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เรามาถึงที่นี่นะครับวังโพแคมปิ้งประมาณบ่ายโมงเนาะแล้วก็สภาพอากาศก็ไม่ถือว่าร้อนครับมีแดดโชคดีที่ฝนไม่ตกด้วยนะครับ เราจัดการการกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พาลูกๆนะครับ ลูกๆลงไปเล่นน้ำนิดๆหน่อยๆนะครับ บริเวณพื้นที่ลานกางเต็นท์นะครับ แห่งนี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะร่มรื่นครับ มีต้นไม้ใหญ่เยอะ แล้วก็มีบริเวณ จุดกางเต็นท์ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ บ้านพักก็มีนะครับ เป็นบ้านพักมี 4 หลังติดแอร์อย่างดี แล้วก็ใครที่อยากจะได้ feel แบบกางเต็นท์นอนนะครับ ก็จะมีเป็นแบบโดม กระโจมแบบแคมป์นะครับ อีก 4 หลัง
ส่วนห้องน้ำห้องท่าก็แบ่งชายหญิงครับ แบ่งแยกชายหญิงมีห้องส้วม2ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำ1ห้อง มีพื้นที่ ซักล้างนะครับ อีก1จุดเนาะ แล้วก็ส่วนบริเวณ ลานกางเต็นท์ก็มีปลั๊กไฟครับ ก็คือตามจุดต่างๆเยอะแยะมากมายสะดวกสบายแน่นอน กิจกรรมที่น่าสนใจของวังโพแคมปิ้งนี้นะครับ ก็ หลักๆของเขาเนี่ยคือเขามีช้างเขาเลี้ยงช้าง แล้วก็นักท่องเที่ยว หรือชาวแคมป์ นักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรเงี้ยเขาก็จะมาขี่ช้าง นั่งช้าง แล้วก็อาบน้ำให้ช้างเล่นกับช้างอะไรประมาณนี้แหละครับ อีกหนึ่งอย่างก็เป็น ขับรถ ATV ครับ แล้วก็ไปล่องแพเปียก เนาะ ที่แม่น้ำแควน้อย เรากางตรงบริเวณติดริมแม่น้ำเลยนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยน้ำก็จะลง นะครับ เขื่อนเขาปล่อยน้ำน้อยลงน้ำก็จะลงก็จะมีพื้นที่เป็น หาด หินนะครับ สวยงามมากลงไปแช่น้ำได้เลยเย็นสบายแน่นอนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะครับ ลูกๆก็หลับกันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ ขอตัว ไปนอนก่อนดีกว่า วันนี้ก็ได้มาบอกเล่ากัน นะครับสำหรับพื้นที่ลานกางเต็นท์ที่น่าสนใจ เดี๋ยวต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
วันนี้เราพาลูกมาแคมปิ้งที่วังโพแคมปิ้งอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมมากมายครับ ได้เล่นน้ำดูช้างนะครับ แล้วก็ขับ ATV แล้วก็ลูกชายก็ได้ตกปลานะครับ เล่นกันอย่างสนุกสนาน สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเต็นท์กันก่อนครับเราจะกลับบ้านกันแล้วก่อนกลับบ้าน เราจะพาลูกไปแวะอีกที่หนึ่งครับ เป็นวัดนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนที่ดูพวกเรานะครับยังไงก็วันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คงต้องอำลาไปก่อนครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เราพาลูกๆมาแคมปิ้งมากางเต็นท์กันนะครับ เราก็หวัง พื้นที่ที่เงียบสงบแหละ แต่บางทีเราก็ต้องมีกิจกรรมให้ลูกด้วยนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาขับ ATV กันนะครับ พาลูก ออกไปลุยแดดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย เย้ ไปตะลุยป่ากัน